โชอันเป็นศัตรูที่น่าเสียดายมากเพราะว่าเขามีฝีมือแต่ว่าเขามีจิตใจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับผมสำหรับศัตรูในคลิปนี้นะครับมาจากเรื่องยอดกุ๊กแดนมังกรนะครับนั่นก็คือโชอันนั่นเองนะวันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของพ่อครัวคนเก่งคนนี้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับโดยที่ยึดเป็นของยอดกุ๊กแดนมังกรอันที่ยังไม่ได้ reboot ผมรู้สึกว่าอันนั้นมันดูมีมิติมากกว่านะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาไล่เรียงไทม์ไลน์นะครับประวัติความเป็นมาของชายที่ชื่อโชอันว่าเขามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็มีการมาต่อสู้กับเหมายังไงแล้วก็มีจุดจบยังไงนะครับต้องเกริ่นในเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับว่าโชอันเนี่ยเขาก็เป็นพ่อครัวมีฝีมือคนหนึ่งนะครับแต่ด้วยภาพรวมแล้วเนี่ยเขาทำอาหารเก่งจริงเขามีความรู้จริงนะครับแล้วก็ถ้านับในมุมของความเป็นบุคลากรต่างๆนานาถือว่าเป็นที่ต้องการคนหนึ่งเลยนะครับหมายความว่าร้านอาหารทั่วๆไปก็อยากจะเอาโชอันไปแบบเป็นพ่อครัวประจำร้านอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือว่าเขาเป็นคนที่แบบหยิ่งยโสในฝีมือของเขานะครับคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองแน่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ด้วยทัศนคติที่ไม่ดีนะครับก็ได้พบความล้มเหลวในชีวิตต่างๆนานามากมายเลยนั่นเองนะซึ่งถ้านับบทบาทของเขา 100% เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 5% ที่เราจะได้เห็นใจเขานะครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราไปเจาะกันในบทบาทที่จะสรุปกันในทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นต้องมาเริ่มที่ตัวโชอันนะครับเดิมที่นะครับในเนื้อเรื่องนะครับเราจะมีพระเอกที่มีชื่อว่าหลิวเหมาซิงแล้วหลิวเหมาซิงเนี่ยเขาก็มีแม่ของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งแม่ของหลิวนะครับผมอาจารย์ไปนะครับเขาก็มีความสามารถเป็นแม่ครัวที่สุดยอดมากๆเหมือนกันนะครับและทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีพรสวรรค์แบบนี้นะครับเขาก็ได้ส่งต่อความสามารถส่งต่อสิ่งต่างๆนานาให้เหมาโดยที่เหมาเองก็ไม่รู้ตัวว่าได้รับสืบทอดมาจากท่านแม่เยอะนะครับก็คือมาทำอาหารเก่งมากๆใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยตัวของอาจารย์ไปเองเขาก็มีลูกศิษย์ที่มีชื่อว่าโชอันด้วยนะครับซึ่งโชอันเนี่ยนับว่าเป็นศิษย์เบอร์หนึ่งของอาจารย์ไปเลยนะครับก็คือมีความสามารถทำอาหารเก่งมีความรอบรู้อะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับโดยที่ไปเขาก็เลี้ยงดูโชอันมาในฐานะที่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งเลี้ยงดูเหมาเลี้ยงดูคารินที่เป็นลูกชายลูกสาวใช่ไหมแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งครับผมโชอันเนี่ยเขาขโมยเงินในร้านไปครับผมซึ่งก็เป็นพนักงานนะครับแล้วก็ยักยอกเงินในร้านเข้าไปทำสิ่งที่ไม่ดีถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเอาไปเล่นการพนันเอาไปแบบว่าเลี้ยงหญิงอะไรพวกนี้นะครับก็คือเอาไปใช้ในทางอบายมุขนั่นแหละนะแล้วทีนี้เนี่ยพอเงินในร้านหายครับผมคุณแม่ก็เครียดนะอาจารย์ไปก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพอเงินหายปุ๊บสิ่งที่แบบว่าหวังจะสร้างนู่นสร้างนี่เป็นชีวิตจิตใจอะไรเงี้ยก็มาลายหายสิ้นนะครับทำให้อาจารย์ไปเนี่ยเขาต้องทำงานหนักนะครับอันนี้เป็นคำอ้างอิงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นฉากนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะอาจารย์ไปเขาทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเป็นในภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งคือคำว่าคาโรชิครับผมคาโรชิเนี่ยเป็นคำที่ ใช้สื่อความหมายว่าการทำงานหนักจนตายครับผมคืออาจารย์ไปน่าจะเป็นลักษณะนั้นครับผมทำงานหนักไม่ได้พักไม่ได้อะไรพวกเนี้ยผมเห็นมาเยอะเหมือนกันนะครับที่จริงอันนี้ผมแชร์ว่าแม่ผมก็เป็นเหมือนกันเวลาที่แบบเขาทำงานหนักเกินไปเนี่ยร่างกายมันจะค่อนข้างตะกุกตะกักอะไรพวกนี้แล้วก็คนทำงานร้านอาหารแม่ผมทำร้านอาหารไงแล้วผมก็จะเห็นว่าเอ้ยร้านอาหารหลายๆคนเขาก็จะมีมุมนี้เหมือนกันว่าบางทีโหมงานหนักเกินไปใช่ไหมก็ทำให้ร่างกายไม่ค่อยดีนะครับจนอาจารย์ไปป่วยร่างกายไม่ไหวแล้วก็จบชีวิตลงนะครับเท่ากับว่าอันเนี้ยถือเป็นความผิดของโชอันเพราะถ้าโชอันไม่ขโมยเงินถูกไหมอาจารย์ไปก็คงแบบว่าได้ทำงานด้วยความเหมาะสมนะครับไม่ต้องมาลำบากลำบนทำงานหนักจนร่างกายไม่ไหวแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้อาจารย์ไปถึงแก่ความตายพูดแบบนี้ก็คงไม่ผิดนักแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องใช้คำว่าอาจารย์ไปเขาก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรในตัวโชอันในวันที่อาจารย์ไปจะจากไปก็ยังคุยกับเหมาคุยกับคารินเลยว่าอยากให้โชอันกลับมาเชื่อว่าโชอันจะต้องกลับมาแล้วก็ทั้งเหมาทั้งคารินแล้วก็โชอันเนี่ยจะต้องเปิดร้านจีเซียโหลหรือคิคาโร่เนี่ยให้ยั่งยืนให้เป็นร้านที่ยิ่งใหญ่ของมณฑลเสฉวนให้ได้เลยนะครับก็คุณแม่เชื่ออย่างนั้นครับแต่ว่าโชอันเองครับด้วยทัศนคติที่ไม่ดีของเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็แบบมีการขโมยเงินแล้วก็ไม่ได้สำนึกผิดว่าตัวเองทำให้อาจารย์ไปต้องตายนะครับก็เป็นลักษณะนั้นแล้วโชอันเขาก็เดินทางไปเดินไปเป็นพ่อครัวเก่งๆของเขาในร้านอาหารต่างๆนานานะครับจนใน EP 1เลยครับโชอันก็ได้กลับมาครับผมพอได้กลับมาแล้วเนี่ยกลับมาก็ไม่ดีซะด้วยนะคือเหมือนกับว่าเขาได้รับตราสารที่บอกว่าเขาจะได้เป็นพ่อครัวคนใหม่ของร้านคิคาโร่นะครับผมซึ่งคิคาโร่เนี่ยอันนี้จะเป็นชื่อที่อ่านตามภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นภาษาจีนใครเคยฟังภาคไทยมาก็อาจจะเป็นจีเซียโหลนะแต่ว่าผมคุ้นกับคำว่าคิคาโร่ไปแล้วนะครับก็ขอใช้คำนี้ละกันนะครับให้เข้าใจว่าร้านคิคาโร่ก็เท่ากับร้านจีเซียโหลที่อาจจะเคยดูภาคไทยกันมาให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ได้เลยเหมือนกันครับทีนี้เนี่ยในส่วนของที่โชอันเขากลับมานะครับเขาก็มาบอกว่าขอทำของอร่อยๆให้กินหน่อยเดนะครับก็สั่งอาหารไปใช่ไหมแล้วก็พ่อครัวในร้านคิคาโร่เขาก็ทำอาหารมาให้แล้วโชอันก็ดูถูกเลยว่าอาหารอย่างเงี้ยเหรอเรียกว่าเป็นอาหารอร่อยทุเรศนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็พังร้านเทะเละเทะเลยนะแล้วก็แสดงตัวทันทีว่าเขานี่แหละคือหัวหน้าพ่อครัวคนใหม่ของร้านนี้ได้รับตราจากท่านนายพลลีมาแล้วท่านนายพลลีอนุมัติแล้วนะครับไปไปมาปุ๊บเหมาก็กลับมานะครับซึ่งตอนนั้นเหมาเขาออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วพอกลับมาเสร็จปุ๊บท่านนายพลลีก็มีการมาบอกว่าเฮ้ยโชอันเดี๋ยวยังไม่ได้บอกว่าให้เป็นหัวหน้าพ่อครัวโดยสมบูรณ์แต่ว่าให้พิสูจน์ฝีมือก่อนว่าเป็นได้นะครับและทีนี้โชอันเขาก็มีการทำอาหารให้ท่านนายพลลีกินโอ้โหพิสูจน์ฝีมือกันแบบดิบดีเลยนะแล้วเหมาก็ต้องสู้ด้วยเมนูข้าวผัดสีทองนั่นเองครับซึ่งเมนูนี้นับว่าทำให้นายพลลีประทับใจนะครับพอประทับใจเสร็จแล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างจะเอ็นเอียงแล้วว่าจะให้โชอันสืบทอดร้านนี้ดีไหมหรือจะให้เหมาเป็นหัวหน้าพ่อครัวในอนาคตต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยมีการจัดแข่งขึ้นมานะครับซึ่งการจัดแข่งครั้งนั้นเป็นการจัดแข่งที่เดิมพันด้วยชื่อการเป็นพ่อครัวครับผมถ้าเกิดว่าใครพ่ายแพ้ก็อาจจะต้องถูกริบสิทธิ์การเป็นพ่อครัวไปนั่นเองเนาะและโจทย์ในการแข่งครั้งนั้นนะครับก็คือเต้าหู้ทรงเครื่องในตำนานนั่นเองครับซึ่งเต้าหู้ทรงเครื่องในตำนานนี้เป็นเต้าหู้ที่อาจารย์ไปเคยทำให้นายพลลีกินนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับมันก็จะมีในเรื่องรสสัมผัสต่างๆนานานะครับคือมีความเค็มมีความเผ็ดมีความทำให้ลิ้นชา มีความหวานมีความเปรี้ยวอะไรพวกนี้เป็นรสสัมผัสหลักทั้ง5ของตัวเต้าหู้ทรงเครื่องที่ควรจะมีใช่ไหมแต่ว่านายพลลีเขาบอกว่าตอนที่กินของอาจารย์ไปเนี่ยมันมีอันที่6ด้วยนะครับเป็นรสที่6เนาะแล้วทีนี้โชอันกับเหมาก็เลยไปสืบหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้รสสัมผัสที่6มันออกมาได้และสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้ง2คนก็สามารถทำได้นะครับก็คือการทำเต้าหู้ทรงเครื่องที่มีสัมผัสที่6เป็นการสัมผัสนั่นเองนะครับการสัมผัสในที่นี้คือแบบ texture ของอาหารเนี่ยมันจะต้องมีความพิเศษนะครับตอนนั้นเนี่ยโชอันเขาก็ทำโจทย์เป็นที่ว่าเต้าหู้ทรงเครื่องแต่ใส่เนื้อชั้นดีให้มันมีความเด้งมีความหนืดอะไรเงี้ยแล้วพอนายพลลีกินเข้าไปปุ๊บก็เฮ้ยมันดีนี่หว่าแต่ว่ายังไม่น่าจะใช่หรือเปล่าหน้านะครับพอได้ชิมของเหมาปุ๊บคราวนี้แหละของเหมาคือตอบโจทย์ครับผมเหมาอ่ะเขาเอาพวกเต้าหู้มาทำเป็นคล้ายๆกากใช่ไหมแล้วก็เอาไปทอดให้มีลักษณะเป็นเหมือนเนื้อนะครับกลายเป็นเต้าหู้แบบนี้มันจะมีความเด้งมากนะครับพอมีความเด้งปุ๊บเนี่ยแตะทีนึงคือแบบดีดเลยนะครับผมนายพลลีก็บอกว่าความยืดหยุ่นความกระเด้งกระดอนของตัวเนื้อที่เหมาใช้ก็คือเต้าหู้เนี่ยมันมีความเด้งมากกว่าและนี่แหละคือรสสัมผัสที่6ที่นายพลลีเคยกินนะก็คือว่ารอบนี้ทำให้เหมาสามารถเอาชนะการแข่งของโชอันไปได้แล้วโชอันก็จะหายไปจากวงการเลยก็คือไม่ได้มีบทอะไรมาให้เราเห็นอีกเลยนะและทีนี้เนี่ยครับบทบาทของเหมาก็คือเขาก็เดินทางต่อไปใช่ไหมครับไปเป็นพ่อครัวยอดเยี่ยมเดินทางฝึกวิชาแล้วก็วันหนึ่งนะครับผมได้จับพลัดจับผลูไปต่อสู้กับพ่อครัวสวมหน้ากากเหรียญนะครับแล้วก็ได้รู้การมีตัวตนของพวกสมาคมอาหารใต้ดินครับการต่อสู้ของสมาคมอาหารใต้ดินก็เดินต่อไปโดยที่ว่าเนื้อเรื่องมันก็จะพาไปยังเรื่องการต่อสู้ในเรือกิเลนนะครับเพื่อชิงแผนที่ในการที่จะได้มาซึ่งเครื่องครัวในตำนานนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าการแข่งครั้งนั้นเป็นการแข่งขันทำอาหารจัดเลี้ยง4อย่างนะครับซึ่งก็ต้องแข่งกัน4คู่โดยที่ไอ้คู่1คู่2คู่3เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าแยกเป็นการแข่งของอันนี้โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าในการต่อสู้กับโชอันเนี่ยอันนี้ก็คือจะมีการต่อสู้กับเหมาในรอบที่4นะครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ตัดสินเพราะว่าตอนนั้นคือชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1ไปนั่นเองนะครับหมายความว่าโชอันกับเหมาเนี่ยถือเป็นศึกสุดท้ายและที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปซึ่งโชอันก็มีการปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเหมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมาก็ตกใจว่าเดี๋ยวนะคู่ต่อสู้คนที่4ของฉันคือแกเองเหรอโชอันและโชอันก็เปิดเผยตัวอย่างเป็นทางการว่าที่ผ่านมาเนี่ยแกทำให้ฉันถูกริบใบอนุญาตการเป็นพ่อครัวและไม่สามารถเป็นพ่อครัวที่อื่นได้แล้วแกคิดเหรอว่าตอนที่ฉันแพ้แกตอนนั้นไปแล้วฉันจะสามารถไปเป็นพ่อครัวที่อื่นได้คนที่เปิดรับฉันก็จะมีแค่สมาคมอาหารใต้ดินเท่านั้นโชอันก็เล่าไปด้วยความแค้นนะครับแล้วก็มีการซ้อมเหมาไปนิดหน่อยนะซึ่งก็ประกาศกร้าวอีกอย่างหนึ่งว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันจะเป็นจุดจบของพวกแกเป็นแน่แท้เลยนะเหมาแล้วในทางกลับกันเหมามันก็ไม่ยอมนะครับเหมาบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นจุดจบความแค้นของเราแต่มันจะเป็นจุดจบของความฝันที่โสมมของแกก็คือโชอันเนี่ยครับผมตัวเหมาเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่แบบว่าเก่งนะแต่ว่าทำไมจิตใจไม่ดีท่องทำชั่วตลอดเวลานะทำชั่วในที่นี้คือการที่ลักพาตัวแบบพวกใต้เท้าพวกพ่อของซันเจมาเป็นตัวประกันเพื่อให้พวกเหมาเข้ามาแข่งในการแข่งสีอาหารจัดเลี้ยงนี้นะครับผมก็คือแบบว่ายอมไม่ได้โชอันมันชั่วเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาก็จะขอตัดสินกับโชอันแล้วก็จะเอาชนะโชอันให้ได้เลยนั่นเองครับซึ่งการแข่งครั้งนี้นะครับก็กำหนดกฎกันเลยครับว่าวัตถุดิบที่จะใช้จะต้องเป็นเต้าหู้นะครับแล้วก็พวกใต้เท้าจางที่เป็นกรรมการเขาก็บอกว่า ถ้าจะทำเต้าหู้แล้วก็เอาเต้าหู้สำเร็จรูปมามันก็จะดูไม่ดีนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับพวกเราก็อิ่มอาหารกันมาเยอะแล้วขอให้พวกเธอทั้งสองคนไปทำเต้าหู้สดๆตั้งแต่ตอนที่เป็นถั่วเหลืองเลยนะครับก็คือเอาถั่วเหลืองไปทำนู่นทำนี่แล้วก็กลายเป็นเต้าหู้แล้วก็เอามาทำเป็นอาหารให้พวกเรากินนะครับอันนั้นก็คือกรรมการยื่นคำขาดก็จะมีเวลาประมาณหนึ่งครับผมเรียกว่าประมาณเกือบ10ชั่วโมงนะครับในการเตรียมการแล้วก็เดี๋ยวมาทำอาหารกันที่ห้องครัวแห่งนี้นะครับทั้งโชอันแล้วก็เหมาก็ไปเตรียมตัวนะครับว่าจะทำเต้าหู้ตั้งแต่แรกมาอะไรยังไงโดยที่ว่าเพื่อนพ้องของสมาคมอาหารใต้ดินมันก็มีการถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมาเป็นคนเสนอเต้าหู้มาแบบนี้แสดงว่ามันอาจจะได้เปรียบในการแข่งครั้งนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยโชอันเขารู้ว่ายังไงเหมาก็ต้องเสนอเป็นหัวข้อนี้เขาก็เลยเตรียมเมนูเตรียมการไว้แล้วเหมือนกันนะครับว่าเขาจะใช้เมนูเต้าหู้ในการจัดการเหมายังไงครับกลายเป็นว่าคนที่มีแผนก็คือตัวโชอันนั่นเองเนาะทีนี้นะครับตัวของหนึ่งจ้างครำชางนะครับคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงตัวร้ายๆหน่อยใช่ไหมเขาก็มีแผนสำรองนะครับนั่นก็คือไปทำให้เต้าหู้ของเหมาเนี่ยกลายเป็นนัตโต้นะครับนัตโต้ก็คือถั่วเน่านั่นเองนะและทีนี้เนี่ยเหมาเขาก็แทบจะไม่มีเวลาเตรียมการและมีเวลาพอที่จะแค่ทำเป็นเต้าหู้สำเร็จนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเหมาเขาก็เกิดไอเดียขึ้นมานะครับว่าจะทำเต้าหู้อะไรไปสู้กับโชอันดีแล้วก็สามารถทำเมนูเต้าหู้ที่มีชื่อว่าแพนด้ามหัศจรรย์ได้นะครับเต้าหู้แพนด้ามหัศจรรย์ของเหมาก็เป็นเมนูที่ผมเห็นแล้วผมอยากกินมากนะครับบอกเลยนะครับมันเป็นเต้าหู้ที่มีความขาวดำเนาะสมเป็นแพนด้าเลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำตาลดำมาทำเป็นเต้าหู้ดำส่วนเต้าหู้ขาวก็ใช้เต้าหู้ขาวของมันเพียวๆเลยมีซอสเผ็ดที่สามารถกินแล้วรู้สึกว่าโอ้โหหวานเผ็ดได้กลิ่นหอมเต้าหู้ซูซ่าซูซ่ามากอะไรเงี้ยก็กลายเป็นเมนูพลิกวงการนะครับที่ทำให้เหมาเนี่ยสามารถพลิกขึ้นมาเรียกว่าจะได้เปรียบนะแต่ว่าโชอันเองเขาก็มีทีเด็ดครับผมคือเมนูที่เขาเตรียมมาที่จะใช้สู้กับเหมานะครับเป็นเมนูที่มีชื่อว่าเต้าหู้ดนตรี3อย่างครับผมเต้าหู้ดนตรี3อย่างนี้เป็นเมนูที่รังสรรค์ขึ้นมาจากการที่ว่าคล้ายๆเป็นยากิโซบะนะโชอันนะครับเขาเอาเมนูเต้าหู้ไปทำเป็นวัตถุดิบ3อย่างประกอบไปด้วยเส้นเนื้อแล้วก็เต้าหู้ครับผมซึ่งเมนูนี้นะครับเส้นเนี่ยเขาจะเอาแบบแป้งสาลีมาบดกับตัวเต้าหู้กลายเป็นเส้นที่มันจะดูมีความนุ่มมีความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีรสสัมผัสมีกลิ่นของความเป็นเต้าหู้ใช่ไหมส่วนเนื้อครับผมตอนแรกก็คิดว่าเป็นเนื้อแต่ว่าพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นเต้าหู้ครับผมเต้าหู้ที่มีการเอาพวกแบบว่ากากเต้าหู้มาทำเป็นถ้าเกิดว่าใครเคยดูแบบพวกฟองเต้าหู้อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นคล้ายๆลักษณะนั้นนะครับก็คือเอาไปเป็นคล้ายๆของทอดนะครับทอดให้มีลักษณะหน้าตาเป็นเหมือนเนื้อถ้าสมัยนี้ก็อาจจะมีแบบพวกเนื้อเลียนแบบนะครับเนื้อ plant-based ที่ทำจากพืชอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันครับผม feel มันจะประมาณนั้นนะครับส่วนอันที่3ที่เป็นเต้าหู้อันนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับเป็นเต้าหู้ที่เห็นชัดเจนก็คือจะมีเส้นเต้าหู้แล้วก็ตัวเนื้อที่โชอันเขาเอามาทำเป็นเต้าหู้ดนตรี3อย่างนี้นั่นเองครับซึ่งเมนูนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสร้างความประทับใจให้กับพวกกรรมการได้เป็นอย่างดีนะตอนแรกที่แบบโชอันเห็นว่าเหมาทำเต้าหู้แพนด้าแล้วแบบเหมาได้แค่นี้เองเหรอโอ้การแข่งครั้งนี้ยังไงฉันก็ต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่แล้วพอพวกกรรมการกินอาหารของโชอันก็ตามที่เป็นอย่างนั้นเลยจริงๆครับผมทุกคนประทับใจกันมากแล้วทีนี้ก็ต้องมาถึงการตัดสินใช่ไหมครับซึ่งในการตัดสินครั้งนั้นเนี่ยโชอันเขาก็มั่นใจนะครับว่าเขาจะต้องชนะเหมาเหมาเองก็รู้สึกว่าไอ้โชอันเนี่ยดูมันตัวใหญ่เหลือเกินดูแบบว่าจะชนะฉันได้หรือเปล่านะอะไรเงี้ยนะครับเหมาก็กลัวๆทุกคนก็แบบรู้สึกแบบว่าใจไม่ดีว่าเหมาจะแพ้หรือเปล่าเหมือนกันแล้วทีนี้เมื่อผลตัดสินออกนะครับก็มีการบอกว่าอาหารที่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ก็คือเต้าหู้แพนด้ามหัศจรรย์ของ พ่อครัวยอดเยี่ยมหลิวเหมาซิงนั่นเองซึ่งเมื่อตัดสินตรงนี้เสร็จแล้วครับเราจะได้เห็นว่าพวกสมาคมอาหารใต้ดินที่มันนั่งเป็นคนดูเนาะมันก็โวยวายเลยว่าเฮ้ยกรรมการตัดสินไม่ดีไม่ใช่ว่าไอ้กระพูดเด็กๆอย่างเงี้ยไปจะไปชนะโชอันได้ยังไงวะนะครับก็มีการพูดกันนู่นนี่นั่นแล้วโชอันเขาก็ทุกคนหุบปากก่อนตอนนี้ขอถามกรรมการได้ไหมว่าขออธิบายเหตุผลที่ทำให้ฉันยอมรับได้หน่อยว่าทำไมอาหารของเหมามันถึงชนะอาหารของฉันได้นะก็มีการถามกรรมการไปกรรมการก็อธิบายครับผมโดยสรุปนะเหตุผลของกรรมการทุกคนก็คือจะมีเหตุผลของตัวเองนะครับโดยที่ใต้เท้าจางที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขาเป็นคนสุดท้ายที่ได้พูดคำตัดสินนะครับก่อนหน้าที่จะถึงใต้เท้าจางเนี่ยก็ให้กันไป1คะแนน2คะแนน1คะแนน2คะแนนก็เท่ากับว่าเหมากับโชอันเนี่ยมีคะแนนเท่ากันอยู่ที่2-2ครับแล้วทีนี้ใต้เท้าจางเนี่ยเขาขอตัดสินเป็นว่าให้เหมาเป็นผู้ชนะด้วยเหตุผลที่ว่าเต้าหู้ดนตรี3อย่างของโชอันนั้นตัวของใต้เท้าจางเคยกินมาแล้วมันไม่มีความ original ครับสิ่งที่ใต้เท้าจางเขายึดมั่นก็คือความเป็น universality แล้วก็ original ครับผมซึ่งก็ต้องมีความหลากหลายนานาประเทศแล้วก็มีความเป็น original ของพ่อครัวคนนั้นนะครับตัวของเหมาเนี่ยมีการทำเป็น original ครับผมแล้วก็ใต้เท้าจางสัมผัสถึงความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดว่าเหมาเขาจะสามารถเปิดวงการอาหารจีนให้ทั่วโลกได้รับรู้ได้นะครับแต่ว่าของโชอันนะครับมีความเป็น universality ก็จริงนะครับเอาไปขายทั่วโลกเนี่ยคิดว่าน่าจะขายดีนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่อร่อยเลยแต่ว่าไม่มีความเป็น original ครับผมโชอันก็บอกว่าเดี๋ยวฉันแพ้เหมาฉันออกเดินทางทั่วเสฉวนปักกิ่งกวางเจาแล้วก็ได้คิดค้นเมนูนี้ขึ้นมามันจะเป็นไปได้ยังไงว่าเมนูของฉันเนี่ยไม่มีความเป็น original นะโชอันก็มีการโวยไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เฉลยจากใต้เท้าจางก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจว่าเมนูที่โชอันทำนั้นนะครับมันเป็นเมนูของอาจารย์ไปที่ใต้เท้าจางเคยกินที่ร้านคิคาโรมาแล้วครับผมซึ่งเหมาก็ตกใจว่าเดี๋ยวโชอันนั่นเป็นเมนูที่เรียนมาจากท่านแม่เหรอนะครับสรุปว่าโชอันบอกไม่ใช่ฉันคิดขึ้นมาเองนะฉันสาบานได้โอ้โหโชอันแบบเถียงคอเป็นเอ็นนะแต่ว่าใต้เท้าจางก็บอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าเหมือนกันนะโชอันว่าคนเราคนนึงเนี่ยเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่แต่ว่าแม้ว่าแกจะออกเดินทางไปมากมายไปศึกษาวิชาไปเห็นโลกต่างๆนานาแล้วสุดท้ายแกก็ยังอยู่ในฝ่ามือนางฟ้าไม่สามารถก้าวข้ามอาจารย์ไปไปได้โชอันมันก็ช็อกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยก้าวข้ามอาจารย์ไปไปได้เลยหรือนะแล้วก็เป็นอันจบคำตัดสินว่าโชอันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้จริงๆครับแต่ว่าโชอันเขาแพ้แล้วพานนิดนึงนะครับนั่นก็คือเขากดสวิตช์ที่ทำให้เรือลำนี้ระเบิดลงซึ่งตอนนี้ทุกคนอยู่ที่แม่น้ำแยงซีเกียงซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความยาวแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆแบบเหมือนทะเลใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับถ้าเรือลำนี้จมปุ๊บทุกคนก็คงไม่รอดนะครับโชอันก็กดระเบิดปุ๊บทุกคนก็หนีตายครับผมก็ค่อยๆหนีกันไปหนีกันไปแล้วทีนี้เนี่ยเรือกิเลนที่ค่อยๆพังไปพังไปปุ๊บทุกคนก็ค่อยๆกระโดดลงมาแล้วก็ค่อยๆหนีไปยังเรือช่วยเหลือนะครับทุกคนก็หนีรอดไปได้จนสุดท้ายอะครับเหมาก็กำลังจะหนีเหมือนกันแต่ว่าได้ไปเจอกับโชอันตรงท้ายก่อนนะครับพอเจอกับโชอันเสร็จเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนิดหน่อยโดยที่โชอันบอกว่าฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วเหมาฉันจะเอาแกไปกับฉันด้วยนะครับก็คือจะฆ่าเหมานั่นแหละนะแต่ว่าขณะที่โชอันมันกำลังไล่ฟันเหมาอยู่ดีๆปุ๊บมันเกิดระเบิดขึ้นครับผมพอเกิดระเบิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยโชอันมันกำลังจะร่วงไปจุดที่แบบว่ามีเปลวไฟเผาไหม้อยู่ตรงบริเวณเรือแต่ว่าเหมาอ่ะเขาเป็นคนจับโชอันไว้ครับผมคือไม่ให้โชอันร่วงไปนั่นเองครับก็เป็นความงงนะครับว่าทำไมเหมาถึงเผลอไปช่วยโชอันนะครับโชอันมันก็บอกว่าแกมาช่วยฉันทำไมเนี่ยนะแล้วเหมาก็บอกว่าฉันปล่อยให้ คนที่ทำอาหารของท่านแม่ต้องตายไปตรงนี้ไม่ได้ แล้วเหมาก็เล่าให้ฟังทั้งหมดเลยว่าที่ผ่านมาแม่ไม่เคยแค้นโชอันเลยอยากให้โชอันกลับมาเพื่อที่จะเปิดร้านอาหารคิคาโรไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็มีการพูดอย่างนี้กับโชอันไปโดยที่ว่าโชอันก็เหมือนจะสำนึกผิดตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ได้มีการมอบสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นคัมภีร์อาหารที่น่าจะได้เรียนมาจากอาจารย์ไปนั่นแหละครับแล้วก็มอบให้เหมาไว้เป็นของฝากแล้วขอเถอะเหมาขอให้ฉันได้จบชีวิตลงที่แม่น้ำแยงซีเกียงแห่งนี้และขอให้แกได้จดจำชื่อของศิษย์พี่คนนี้ศิษย์พี่ที่มีชื่อว่าโชอันไว้นะเหมาก็เป็นการพูดอำลาเหมาไปนะครับแล้วโชอันก็ตกลงไปในทะเลเพลิงแล้วเหมาเองก็ต้องรีบหนีนะครับคือมีเรือของเลออนมารับพอดีครับผมตอนนั้นเลออนเขาแบบไปตามน้องชางใช่ไหมแล้วก็ได้เรือมานะครับก็มาช่วยเหมาตรงนี้ไปได้ครับก็ถือเป็นการจบการแข่งขันการต่อสู้บนเรือกิเลนแห่งนี้ไปนั่นเองแล้วตรงนี้ก็คือได้เครื่องครัวในตำนานมาด้วยแล้วนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพ่อหนุ่มโชอันพ่อครัวสุดเก่งแต่มีจิตใจที่ทะเยอทะยานและชั่วร้ายนั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้พูดไว้ว่าถ้าตัวโชอันเองเนี่ยผมมีความเห็นใจให้เขาช่วงท้ายนะครับที่เขามีความกลับใจได้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบยังชั่วจนวินาทีสุดท้ายเลยเนี่ยตอนนั้นเขาอาจจะโจมตีเหมาแล้วก็ทำให้เหมาตายตกตามกันไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าฟังเหมาพูดแล้วก็นึกถึงอาจารย์ไปใช่ไหมก็คงสำนึกผิดณเวลานั้นแหละครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงสายไปแล้วไม่คิดจะไปแก้ตัวไม่คิดจะไปกลับตัวกลับใจบนโลกแห่งความเป็นจริงและอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจว่าจบชีวิตลงณที่แห่งนั้นเลยก็น่าจะดีกว่านั่นเองครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับศัตรูตนนี้นะครับผมใครเคยดูยอดกุ๊กแดนมังกรแล้วก็รู้สึกว่าโชอันเป็นตัวละครแบบไหนนะครับมีความคิดเห็นยังไงชอบหรือไม่ชอบเขาในตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ